สวัสดีครับ วันนี้ Top ไฟว์ Studio จะพาไปส่อง ห้า อันดับทรัพย์สินของนักการเมืองดังพรรคภูมิใจไทย แต่ละคนจะมีเงินเท่าไหร่ ไปดูกันเลย ปปช.นะครับได้เผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของคุณทรงศักดิ์ทองศรีและคู่สมรสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งคุณทรงศักดิ์นะครับแจ้งว่ามีรายได้ต่อปีอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ บาท แบ่งเป็นเงินเดือน สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เงินประจำตำแหน่ง แปดแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เงินทุนเลี้ยงชีพจากกองทุนผู้เคยเป็นสมาชิกรัฐสภา สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท และมีทรัพย์สินนะครับเป็นเงินสด หนึ่งล้านบาท เงินฝาก หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ยานพาหนะ สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาท สิทธิและสัมปทาน หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท และทรัพย์สินอื่น ราคาตั้งแต่ สองแสน บาทขึ้นไป ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท โดยคุณทรงศักดิ์นะครับ แจ้งว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ ยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่ บาท และมีหนี้สิน หกหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ คุณทรงศักดิ์ทองศรีแจ้งว่ามีคู่สมรส ชื่อคุณแว่นฟ้าทองศรี โดยคุณแว่นฟ้านะครับ แจ้งว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ สามสิบล้านแปดแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบหก บาท และมีหนี้สินรวมอยู่ทั้งสิ้น สองหมื่นห้าสิบแปด บาท ซึ่งเป็นเงินเบิกเกินบัญชี จึงทำให้ทรัพย์สินของทั้งคู่นะครับ รวมกันทั้งสิ้นอยู่ที่ ห้าสิบสามล้านสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาท และมีหนี้สินรวมกันทั้งสิ้น แปดหมื่นหกร้อยแปด บาท ปปช.นะครับได้เปิดเผยบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ กรณีพ้นจากตำแหน่งสมาชิกผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคุณศักดิ์สยามนะครับแจ้งว่ามีรายได้ต่อปีรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท โดยแบ่งเป็นค่าตอบแทนสสและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท ดอกเบี้ยจากธนาคาร สามแสนสองพันหกร้อยสิบ บาท ซึ่งคุณศักดิ์สยามนะครับมีทรัพย์สินแบ่งเป็นเงินฝาก หกสิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท และมีที่ดิน สิบเก้า แปลง มูลค่า สามสิบสี่ล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ยานพาหนะ สอง คัน ประกอบด้วยรถยนต์ Toyota Fortuner และรถยนต์ Volkswagen รวมมูลค่าอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสน บาท สิทธิและสัมปทาน มูลค่า สองแสนสี่หมื่น บาท และสัญญาเช่าห้องชุดที่กรุงเทพมหานคร หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และทรัพย์สินอื่น สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท โดยคุณศักดิ์สยามนะครับ แจ้งสถานะว่าเป็นโสด และระบุว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบล้านสองแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม บาท และไม่มีหนี้สิน ปปชนะครับได้เผยบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินของคุณชาดาไทยเศรษฐ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคุณชาดานะครับแจ้งว่ามีรายได้ต่อปีอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท แบ่งเป็นค่าตอบแทน หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท และค่าที่ปรึกษา หกแสน บาท ค่าเช่าแผงเนื้อ หกแสน บาท ขายนาฬิกาหนึ่งเรือน แปดล้านบาทค่าขายอ้อย สี่แสนห้าหมื่น บาท ธุรกิจค้าโคกระบือ สิบ ล้านบาท และธุรกิจค้าโคกระบือชำแหละ เจ็ด ล้านบาท ซึ่งคุณชาดานะครับระบุว่ามีทรัพย์สินได้แก่เงินสด หนึ่งล้านห้าแสน บาท เงินฝาก สิบแปดล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เงินลงทุน ยี่สิบล้านแปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท ที่ดิน ห้าสิบเจ็ด แปลง รวมมูลค่า สี่สิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบ บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง ห้า หลัง มูลค่า สิบล้านแปดแสน บาท ยานพาหนะ ซึ่งแบ่งเป็นรถยนต์ ห้า คัน และรถจักรยานยนต์อีก เจ็ด คัน มูลค่ารวม สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท สิทธิและสัมปทาน เก้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสอง บาท และทรัพย์สินอื่น สี่สิบเอ็ดล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท ซึ่งคุณชาดานะครับได้แจ้งสถานะว่าหย่าร้าง และมีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้า บาท และมีหนี้สินรวมทั้งสิ้น หกแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทปปชนะครับได้เผยบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินของคุณกรุณาชิดชอบ ภรรยาของคุณเนวินชิดชอบ กรณีพ้นจากตำแหน่งนายกอบจ.บุรีรัมย์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยแจ้งว่ามีรายได้ระหว่างดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แบ่งเป็นเงินเดือน เบี้ยประชุม ค่านายหน้า ค่าให้เช่าทรัพย์สิน รายได้จากการซักรีดและย้อมสี ดอกเบี้ยต่างๆ และเงินส่วนแบ่งกำไรกับรายได้อื่นๆ รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ส่วนทรัพย์สินนะครับแบ่งเป็นเงินสด ห้าแสน บาท เงินฝาก เจ็ดล้านแปดแสนสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหก บาท เงินลงทุน หนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านสองแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาท ที่ดิน สี่สิบเจ็ด แปลง ห้าร้อยล้านห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง สี่สิบเก้าล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม บาท สิทธิและสัมปทาน สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสาม บาท และทรัพย์สินอื่น สามสิบห้าล้านเจ็ดหมื่น บาท และมีหนี้สิน หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาท ซึ่งคุณกรุณาชิดชอบนะครับแจ้งว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบสี่ บาท และส่วนคุณเนวินชิดชอบนะครับได้แจ้งว่ามีรายได้จากการถือหุ้นในบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรายได้รวมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ สี่สิบหกล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาท และมีทรัพย์สินแบ่งเป็นเงินสด หนึ่งล้านห้าแสน บาท เงินฝาก ห้าล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าสิบแปด บาท เงินลงทุน ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ที่ดิน สามสิบเอ็ด แปลง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สิทธิและสัมปทาน หกล้านเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ทรัพย์สินอื่น ยี่สิบสี่ล้านห้าแสน บาท และมีหนี้สิน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท โดยที่คุณเนวินชิดชอบนะครับแจ้งว่ามีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่ง หมื่นหกพันสามร้อยสามสิบห้า บาท และถ้าเราเอาทรัพย์สินของทั้งคู่มารวมกันนะครับ ทั้งคู่จะมีทรัพย์สินรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาท และมีหนี้สินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ปปชนะครับได้เปิดเผยบัญชีรายการทรัพย์สินและหนี้สินของคุณอนุทินชาญวีรกุลเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งระบุว่าคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับรับเงินเดือน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท และมีเงินฝาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสอง บาท เงินลงทุน เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปด บาท เงินให้กู้ยืม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านเก้าแสนหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง บาท ที่ดิน สิบสาม แปลง สามสิบสี่ล้านหกแสนสองพันสองร้อยห้าสิบ บาท โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้าง หกสิบล้านหกแสนหนึ่งพัน บาท ยานพาหนะ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าล้านสามแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สิทธิและสัมปทาน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสี่ บาท และทรัพย์สินอื่น สองร้อยสิบล้านสี่หมื่น บาท และมีหนี้สิน สิบสี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท และมีรายได้รวมต่อปีอยู่ที่ประมาณ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นสี่สิบ บาท และเป็นเงินเดือนต่อปีรวม หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่สิบ บาท และได้เบี้ยประชุม สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งคุณอนุทินนะครับระบุว่ามีรายจ่ายรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ สิบเก้าล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งนอกจากนี้นะครับคุณอนุทินมีคู่สมรสที่อยู่กินกันแบบโดยมิได้จดทะเบียน ชื่อคุณธนนนท์นิลามิส เจ้าของกิจการร้านจ่าจ๋าคอฟฟี่ ซึ่งมีทรัพย์สินรวม สามสิบเก้าล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดพันสี่สิบเอ็ด บาท ได้แก่เงินฝาก สิบเอ็ดล้านสี่แสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ยานพาหนะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สิทธิและสัมปทาน สี่ล้านสี่หมื่นห้าพัน บาท และทรัพย์สินอื่น ยี่สิบสามล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าร้อย บาท และมีหนี้สินรวมทั้งสิ้น ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในส่วนของยานพาหนะของคุณอนุทิน แจ้งว่าถือครองรถยนต์ สอง คัน ยี่ห้อโรลส์รอยซ์และพอชมูลค่ารวม ยี่สิบล้านสองแสน บาท และมีเรือยนต์ สอง ลำ มูลค่า สามสิบสองจุดห้า ล้านบาท มีเครื่องบิน สาม ลำ Aircraft ที บี เอ็ม เก้าสามศูนย์ มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้าล้านสองแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาท และเครื่องบิน Embraer Legacy หกร้อย มูลค่า ห้าร้อยสามสิบสี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งปัจจุบันนะครับคุณอนุทินและคุณธนนนท์แจ้งว่ามีทรัพย์สินรวมกันทั้งสิ้นอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสิบเอ็ดล้านหกแสนหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท และมีหนี้สินรวมกันอยู่ที่ สิบห้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบแปด บาท ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับทรัพย์สินของนักการเมืองดังพรรคภูมิใจไทย อาทิตย์หน้าจะเป็นใคร อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันครับ
Were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me.